เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน
ปิดตำนาน3 พ.ศ. วัดสร้อยทองพระไพวันพระสมปองพระสมพงษ์ พระไพวัน number one ผันเป็นทิศพระสมปองไปนอนคิดก็ไม่ไหว สึกตามน้องหลังจากบอก2 ปีปลาย2 สัปดาห์สึกทันใดใส่กางเกงมาวันนี้ท่านด็อกเตอร์พระสมพงษ์ก็องค์ลงสึกตามด้วยนั่งรถเก๋งลาแล้วหนอวัดสร้อยทองเคยครื้นเครงรถพระธรรมเหมือนเสียงเพลงที่เปลี่ยนคีย์กูใจหายตายแล้วหว่าน่าสงสัย อิทธิพลจากแห่งใดนะสมศรี ศึกติดกัน3 พ.ศ. ออกทีวีพระสมพงษ์คือคู่ซีพระสมปองยามออกไปอบรมเด็กหรือคนแก่ตามโรงเรียนคนก็แห่ร่วมฉลองรับส่งมุกกูตามดูจีวรทองพระสมพงษ์ดูจ่องจ่องต้องเดินตามหยอดมุกให้แต่ไม่ทันคิดช้ากว่าพระสมปองเดินนำหน้ายิงคำถามพระสมพงษ์ก็ตอบโต้แสดงความเหล่าผู้ฟังก็ปวดกรามหัวเราะเพลินอันความดีที่อบรมสัมมนา ในการเก่าย้อนเวลาคนสรรเสริญพอศึกมาดงโลกีต้องฝ่าเดิน3 พ.ศ. ขอเจริญในทางธรรมรวมกลุ่มกันอย่าแยกขาดแยกตำหนักเหล่าญาติโยมที่เขารักทิพย์ทั้งสามรักความดีความเมตตาความงดงามยามห่มเหลืองเขาถึงตามเขาถึงชมเป็นที่พึ่งผ่านมือถือโลกออนไลน์เสียงคำสอนหวานเหมือนได้กินขนมทำงานมาเครียดปวดหัวนั่งตรอมตรมฟังพระเทศความขื่นขมก็เจือจาง ระยะหลังพระสมปองหลงคอนเซปต์ทำงานเพลินกลายเป็นเทพลืมความหลัง คนที่ตามฟังธรรมะนะจังงังโฆษณาสินค้าปังนั่งปวดใจ กด unfriend ไปตามพระที่ช่องอื่นขายแต่ของมุกตื้นๆเช้ายันสายเป็นเซลแมนเน้นแต่ยอดลืมอะไร ตัวตนแท้พระในกายสลายตัว บอกรักบุ๋มเพราะพีเคมากระตุ้นสาวนั่งตักกลิ่นหอมกรุ่นยืนค้ำหัวไม่ตื่นหญิงเลยนะปองโน่นรถทัวร์ส่วนไพวันเขารู้ตัวเขาระวังค่อยๆโตค่อยๆปรับอย่าใจร้อนใจนักเลงกดไว้ก่อนระวังหลัง หลายคนห่วงคงด่าปองแบบจังๆเพราะหวังดีเลยสอนสั่งนั่งบรรยายระยะหลังกูนั่งดูแบบผ่านๆขายของมากไลฟ์ก็นานก็ไม่ไหว กดติดตามเพราะหวังทำประโลมใจ แต่เรื่องเพลงก็เปิดไว้ไม่แย่เกิน เพลงติดหูแม่ดีเจมาเจนต้ายังมาชมไม่ยอมด่ามาสรรเสริญ ความดื้อรั้นของแม่ปองอย่าให้เกิน ต้องเรียนรู้อย่าเวอร์เว่นพูดเกินเบอร์ เหล่า FC ต่างคาดหวังเอาไว้มาก พี่ติ๋มเองก็ฟาดปากนำเสนอ ทีวีพูปั้นดาราขอมาเจอ อบรมเลยแม่ปองเหมื่อรับบัญชา ว่าจะปรับจะปรุงตัวเป็นคนใหม่ จะไม่ดื้อจะแก้ไขนะคุณขา วงการนี้ต้องอ่อนน้อมอย่าจิกตา 3 พ.ศ. ผู้อำลาวัดสร้อยทอง เหลือพ.ศ. หมายเลข 4 พระนภันใช่ณเดชน์นะทุกท่านนั่งสยอง สี่สหายหายไป3พระนั่งมอง แต่ไม่ได้อยู่สร้อยทองอยู่อีกแดน โน่นเลยจ้าภูเขาทองวัดสูงสูง พระนภันงามดั่งยูงโยมหวงแหน อย่าสึกนะใจฝ่อหมดพระขาดแคลน ไปทางโลกโกยเงินแสนรวยรวยรวย พอวันหนึ่งก็บวชใหม่ได้นะครับ ไม่แน่นอนโลกเร้นลับอย่าโลกสวย แม่ปองนั้นมีความเด็กอยากร่ำรวย ส่วนไพวันไม่ต้องช่วยเก่งเกินวัย เป็นผู้ใหญ่และลุ่มลึกกว่าแม่ปอง ส่วนสมพงษ์ดูจองจองเหมือนไม่ไหว แต่ตอนนี้มี FC เยอะสุดใจ ช่วยประคองทั้งสามชายให้ได้ดี พระกับทิศจะคอแลบสอนธรรมะ ดีลิเวอรี่ฮานะจะแบบจ้ำจี้ ให้หัวเราะให้ยิ้มแย้มแต่ไม่ฟรี จ่ายเงินด้วยธรรมะนี้มีค่าตัว จบละมึงเสียใจมากเห็นพระสึก แต่เริ่มชินไม่ซึมลึกยังนั่งหัว ยังเหลือพระสืบพระศาสตร์ชูดอกบัว พระนภันอย่าถอนตัวนะอาจารย์ เรื่องคำพูดให้จำคำปนัดดา ทีวีภูพี่ติ๋มขาช่วยประหาร สอนการพูดพระนักพูดยามทำงาน พูดมากไปจะไม่ผ่านด่านโลกี อะไรที่มันตึงมากเหมือนสายพิณ ฟังไม่เพราะคนไม่อินคนวิ่งหนี หากหย่อนเกินเสียงไม่ใสก็ไม่ดี ทำข้อนี้คนรู้ดีคือสมปอง จบตอนปิดตำนาน3 พ.ศ. วัดสร้อยทองพระไพวันพระสมปองพระสมพงษ์
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี